เอาล่ะทุกคนวันนี้แดกบอยพามาที่ MK Go Esplanade ครับ ที่เนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์นะทุกคนหัวละ ห้าร้อยสามสิบห้า บาทมีราคาเดียวแต่อาหารแบบครบๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน เริ่มกันที่กุ้งก่อนเลยนะครับ กุ้งที่นี่ต้องบอกเลยว่าแจ่มแงวสุดๆนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็กรอบเด้งนะครับ ใครชอบกุ้งแก้วห้ามพลาดนะครับ ไปต่อกันที่หมูนุ่มครับของฮิตของปุถุชนทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็ยังนิ่มเหมือนเดิมครับถาดหนึ่งก็ให้มาไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม ชิ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็เนื้อปลาทรงเครื่องครับ อันนี้เราชอบส่วนตัวนะใครไม่เคยลองกินก็ลองได้นะครับ อันนี้นิ่มๆหนึบๆดี เนื้อวัวครับ อันนี้ต้องสั่งหลายถาดหน่อยนะเพราะถาดหนึ่งมันมาน้อยน้อยชิ้นก็เล็กนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับนุ่มปลากระพงครับ อันนี้ตัวคุ้มเลยนะของบุฟเฟ่ใครมาต้องสั่งนะครับ ชิ้นแบบแน่นๆเต็มๆเลยนะครับปลากระพงเนี่ยในเมนูเนี่ยมีติ่มซำด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมีขนมจีบไข่กุ้งนะครับ อันนี้ก็หอมสุดๆนะครับ แล้วก็กุ้งเด้งๆเลยข้างในฮะเก๋าครับฮะเก๋านี่เราว่าแป้งหนาไปนิดนึงนะ แต่ว่ารสชาติก็ยังโอเคนะครับสำหรับ MK ลูกชิ้นโสพลครับ อันนี้ชอบส่วนตัวเลยลูกชิ้นโสพลเนี่ยนะกินแล้วก็ถูๆกับซอสนะครับ แจ่มสุดๆนะครับจบกันที่ขนมจีบหอยเชลล์ครับขนมจีบหอยเชลล์ของติ่มซำที่นี่นะเป็นตัวที่เราสั่งอยู่เป็นประจำเลยนะครับมายังไงก็ต้องสั่งหอยเชลล์ชิ้นใหญ่ๆโปะมาบนขนมจีบแบบนี้นะครับปิดท้ายครับทุกคนด้วยขนมหวานครับวันนี้เราสั่งเป็นเต้าถึงนะครับเต้าถึงเย็นก็จะมีเม็ดบัวมีลำไยอะไรอย่างนี้นะครับส่วนใครที่จะมานะครับก็มาที่เอสพนาดได้เลยนะครับมีบุฟเฟ่อยู่ตลอดนะครับ MK Go บุฟเฟ่ที่นี่มา